สวัสดีชาวนายจ๋าวันนี้อยู่กับพวกเรานะครับ DongBang
I've ever been. Higher than heaven sits. Roll up my weed and think about my exes and jealousness.
นี่คือบทลงโทษของผู้แพ้นะครับ มาอะไรมา
Higher than heaven sits. Roll up my weed and think about my exes and jealousness.
นี่โดนอีกแล้ว
How to stay
วันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับเรามีเกมมาให้เพื่อนเล่นนะครับนั่นคือเกม SPYFall โดยเกมนะครับทุกคนเนี่ยจะได้สถานที่หนึ่งสถานที่ครับยกตัวอย่างเช่นโรงเรียน
แต่จะมี spy คนเดียวนะที่ไม่รู้ว่าสถานที่นี้คือโรงเรียน เราก็จะถามถามกี่คำถามก็ได้เป็นเวลา ห้า นาที แล้วเราก็มาทายกันว่าใครคือ spy นะครับ ถ้า spy โดนจับได้ spy จะเป็นฝ่ายแพ้ไป แต่ถ้า spy โดนจับได้ และสามารถทายสถานที่ถูก spy ก็จะเป็นฝ่ายชนะ และ spy เนี่ยสามารถทำโทษอะไรก็ได้กับคนที่แพ้
เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า มา มาเรียบร้อยยังได้แล้ว
ได้ยังเนี่ย
ฉันได้แล้วฉันได้แล้ว ตอนนี้นะครับเราก็รู้แล้วนะว่าใครเป็นอะไรมีหน้าที่อะไรในสถานที่นั้นนะครับเราจะมาเริ่มจับเวลากัน โอเค จะถามคนแรกเลยไอ้ลี่ มึงเคยไปกับกูว่าที่เนี่ย
เคย
บังวาด บังเคยไปที่นี่ปะ
เคย
<laughs> บังเคยไปที่นี่กับนิมายาปะ
ไม่เคย
ไม่เคยด้วย
บังกอบ บังเคยไปที่นี่กับพวกฉันปะ
เคย ไอวี ที่เราไปด้วยกันน่ะเราไปทำอะไร
พูดได้อะแต่สบายรู้นะ
ว่าได้ปะ ได้
ว่าได้ว่ะ ได้
Black Label วางอยู่บน that table I'm ready ช่วยไปบอก that lady.
ไอลี่มึงมีหน้าที่อะไรในที่นี้
กูต้อง
กูเนี่ยกูก็ใหญ่อยู่อ่ะในนั้นอ่ะกูก็ใหญ่อยู่อ่ะ
แล้วน้องวัดทำอะไร
บัวเล็กกว่าไอ้นาย
<laughs> มีใหญ่กว่ากูด้วยเหรอ
กูไม่ใหญ่ขนาดนั้นแต่กูก็ใหญ่อยู่
แต่ว่ากูใหญ่กว่า
แล้วเองมีหน้าที่ทำอะไร
ใช่ละ
อ่ะ
ผู้จัดการ ในสถานที่นั้น แล้วบางอ่ะทำอะไรทำเยอะละ
บางก็มีหน้าที่อ่า
คิดนานแหละ <laughs> อ๋อ
บอกไม่ถูกมันบอกไม่ถูกก็ ถือว่า อ่ะช่วยเหลือผู้คนไปอ่ะ
ไอลี่ล่าสุดที่เราไปกันมา นานยัง
ก็ ก็นานอยู่
เฮ้ย
ยังยังจับไม่ได้ยังจับไม่ได้
เออ ไอวีหรือเปล่าวะ
คิดเหมือนกัน คิดเหมือนกัน
มึงมีหน้าที่อะไรมึงคิดว่ามึงใหญ่ขนาดไหนอะ
ก็บอกว่าดูแลบริหารสถานที่นั้นนะ ผู้จัดการอะอะ
แล้วมึงมึงไปมาล่าสุดเมื่อไหร่
อารมณ์เหมือนนั้น นานอยู่
โอ้เย
ถึงเดือนปะ
โอ้เย
เอาไปด้วยกันหรือไปคนเดียว
เอาไปคนเดียว
ไปคนเดียวไม่ถึงเดือน เฮ้ย ธันวา
โอ้ เออไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนนั้นยังโควิดยังไม่ระบาด
เออ
<laughs> จับยากว่ะ
บังวัดอะตอนโควิดระบาดไปได้ป่ะที่เนี่ย
ได้
โอ้
ได้เสียงกับเขาดิ
เย่
โอเค
โอ้ยโอ้
โอ้เย่
เออได้ได้ถือว่า
โอ้ย
ทำเป็นเสียงประกอบ
เป็นเสียง อ่ะ
ติดแล้วก็ติดแน่เลยกู
เป็นเสียงประกอบด้วย
ไอ้บังใส่หูฟังว่า
เนี่ยจะเราจะมาสนใจเพลงอะไร
ไม่เป็นเลยกู
มันเป็นนี่เสียงประกอบหรือเปล่า
เหลือเวลาอีกนาทีเดียว
ไข่
เออ
ไอ้ลี่
เออ
มึงเคยไปกับป่าป่ะไปกับครอบครัว
ไม่เคย
กูว่าพูดได้ว่ะว่าเราเคยไปทำอะไรกันที่เนี่ยเพราะว่ากูว่าเราทำหลายที่
เฮ้ย
ทำหลายที่ทำอะไรที่นี่ทำหลายที่ให้ดีๆให้ดีๆ
ที่เราไปด้วยกันน่ะ
ไอ
อ๋อ
วี ล่าสุดไปอ่ะ ต้องพกอะไรไปบ้าง
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า เสื้อผ้า
เสื้อผ้าทำไมอ่ะหรือไม่ใส่ไป
มึงเอาเสื้อผ้าไปอย่างเดียวเหรอ
มันก็ต้องไปทุกที่อ่ะ
อ๋อเสื้อผ้ามันก็ใส่ได้ได้พี่
ไอ้ลี่อ่ะมึงไปมึงพกอะไรไปบ้าง
พก เสื้อผ้า
เฮ้
แล้วก็ พกน้ำไปด้วย
พกน้ำไปด้วย
ไอวี
อืม
ตอนนี้กูสงสัยมึงนะตอนนี้
ใส่อ่ะ
คำตอบสุดท้ายนะคำตอบสุดท้ายเลย
ตายตาย
บังกับไอ้เฟื่องเคยไปด้วยกันปะ
เคย
เคย เคย
ตอบเลย
อันนี้เดี๋ยวชี้ชี้พร้อมกันนะว่าคิดว่าใครนะ
ใครคือ spy อ่ะ
หนึ่งสองสาม
มึง
โอเคผมคือ spy ครับ
ถูกป่ะ
ถูกสถานที่ที่คิดเหรอ
เพิ่งไป
สนามกีฬาอ่ะ คำตอบที่ถูกคือ
มหาวิทยาลัย
มหาลัย
นี่กูไม่ได้ออกเลยนะเนี่ยกูอยู่อย่างนี้ตลอดเลย
ก็เรา
ไม่กูกะสนามกีฬาแล้วเพราะเสื้อผ้ามันบอกเสื้อผ้าและน้ำเนี่ยกูกะกูว่าสนามบอล
นี่ไง
มันกำกวมตั้งแต่ไอ้นี่
เตะ
อ่า
แหละที่บางถามคำถามแรกอ่ะ
ไอ้น่าเป็นอะไรนะ
คณบดี
ของบางเป็นอะไรวะของบางเป็นครูเออเป็นศาสตราจารย์
ดูได้มั้งวะ บางวัดอ่ะ
เป็นนักเรียน
เท่ว่ะ
โอ้โห ถึงว่าแล้วก็ไอ้นา
เล็กเลยเนี่ย
เรียบร้อยนะครับคนที่แพ้เกมแรกนะก็คือผมมาสปายโดนจับได้แล้วก็ถ่ายไม่ถูก เดี๋ยวเราจะเล่น ใครผิดเยอะที่สุดใครแพ้เยอะที่สุดเนี่ยจะต้องไปโดนกินมะนาวอืมแค่นี้ก็เปรี้ยวแล้วต่อไปเกมที่สองมา
อุ้ย
เมื่อกี้ฉันโดนอย่างขอถามก่อนเลยบังวาด
อืม
เราเคยไปที่นี่กันปะ
เคย
ไอวีไปมาแล้วสุดเมื่อไหร่
เดือนที่แล้วธันวา กูว่าชัดเจน เนี่ยคนดูบอกแล้วไอวีไม่ฉลาดว่ะคนดูบอกแล้ว
ก็ รอบที่แล้วก็ธันวา
ฮะ
ก่อนโควิดอ่ะ
<laughs> อันนี้เรียกว่าเฉียดฉิวโควิด <laughs> และล่าสุดที่กูไปมึงไปกับกูวะ
ไม่ได้ไป
<laughs> ถือว่าแน่วแน่ล่ะ
โอเย
ธันวาเหรอวะ
ธันวา
โอเยโอโอเย
ไอเล่
ครับผม
นั่ง นั่งดีๆไอ้สัตว์
เอาอะไรล่ะ
อีกแล้วกู
อะไรวะ ไอลี่ล่าสุดที่บังไปมาเองไปกับบังปะ
เปล่าครับบัง
เหี้ย สปายมันรู้นะเว้ย
อ่าบทบาทมึงคืออะไร
ฮะ
บทบาท
กูอะนะไม่มีกูรถไฟ
อ้าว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 
กูว่าชัดเจนเนี่ยคนดูบอกแล้วไอวีไม่ฉลาดว่ะ
กูว่าชัดเจนเนี่ยคนดูบอกแล้วไอวีไม่ฉลาดว่ะ
รถไฟรถไฟรถไฟ
อันนี้มึงวัดไปเนี่ย
ว่า
แล้วใครวะ
ไอ้งี้ไอวีก็ผิดสองอะดิ
ใครเป็น
เออมีเลยสอง
ไอวี
แล้วไอ้งั้นเราหา
เลย
spy ดีกว่าหนึ่งคิดว่า spy นะหนึ่งสองสาม
เออเอา
อ่ะเมื่อกี้ล่ะ
อ้าวเฮีย
โกคิดว่าใคร spy อะโก
แป๊บหนึ่งเฮียกู
คิดว่าล็อบนา
ใช่ปะ ไอ้เหี้ยกูจะหลุดตั้งแต่ไอลี่แล้วไอลี่
ครับผม
นั่ง นั่งดีๆไอ้สัตว์
เอาอะไรล่ะ
แล้วมึงรู้ว่ามึงคิดว่าอะไร
พอมึงต๊อบถามกูคิดไว้แล้วเอ้ยมึงต๊อบจะอยู่กับกูแหละ
ไอวีเหลืออีกเกมเดียวนะ
ที่คิดนะ น่าจะรถไฟ
นะ
ไอวีถ้าเราส่งแพ้สอง
โดยสาร
เออ
กันนะไอ้ยี่วีแดกมะนาวแล้วกูดูทรงแล้ว
เหลือเกมเดียวนะ ไม่รู้นะเหลือเกมเดียว
แล้วก็ ก็เรียบร้อยนะครับสองเกมแรกนี่โห บอกได้คำเดียวว่า
คอนเทนต์
เละ ทำเพื่อคอนเทนต์ ยิบหายแล้ว ต่อไปเกมที่สาม ตอนนี้ต้องภาวนาว่าบารวีอย่าโดนอย่างเดียว
โดนก็คือจบเลยวะ
เอ้จบเลย
นี่กี่เกมเล่นกี่เกม
ตาสามในห้า
ตอนนี้ห้าเกมพอห้าเกมปุ๊บใคร
ไม่
ใครเยอะสุดเออ
ผิดเยอะสุดเออ
อ่า
เออ
ใครแต่ตอนนี้ไอวีสองแล้วเหลืออีกสามเกม
อ๋อ
ครับ
เพราะว่ามันพุ่งออกมาใช่ป่ะ
พอ
เออ
มีมีเล่นกี่เกมนะ
โดนโดนทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็น
อ่า
สงสัยสงสัย
spy วะ
กูว่าชัดเจน
วนมาได้กูเป็น spy อะรอบหนึ่งกูดูแล้ว
มา
กูขออย่างเดียวกูขอไม่เป็น spy
เออใช่จริง
มีเพื่อนผิดด้วย
เป็นโง่เลยตอนนี้จริง
ซื้อสัตว์นะอย่าแอบดูเพื่อนนะ อะไรไอลี่ ไอลี่
ไอเรียการออก ไอเรียการออก
อาการออก
ไอลี่
ไปมาล่าสุดเมื่อไหร่
อ่า
โอ้โห ตอบยากด้วย
เดือนที่แล้ว
มึงเคยไปกับกูป่ะ
เจาะไอลี่ด้วย
อันนี้
เคย
กูมอบเลยได้ป่าวะ
อาการออก
ตอบเลยว่าเราตอบเลยว่าเสียเวลา
เอ็งเอ็งเอ็งไอลี่เอ็งมีหน้าที่ทำอะไรในนั้น
พี่ตามมึงแล้ว มีหน้าที่ทำอะไรนะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้จะเป็นกู
ขออย่างเดียวกูขอไม่เป็น spy
เออใช่จริง
เออใช่จริง
เอาแล้วตอบกันเลยได้ไหมวะ
อ่ะงั้นก็ทุกคนเห็นด้วยตรงกัน
อ่ะไอลี่ใช่ไหมไม่ใคร
อ่ะไอลี่
ไอลี่ให้มึงเดา
ไอ้ลี่มึงถามบทบาทได้นะเผื่อมึงจะรู้สถานที่
ไม่ไม่ อ่ะให้มึงถามบทบาทพอ
เออ
ทุกคนตอบตอบความเป็นจริงเลยอ่ะ
อ่ะบทบาท
อ่ะ
บทบาทที่ได้
กูผู้จัดการ
อ่ะกูผู้ให้คำปรึกษาบางอะไร
อ่ะ ขี้ขโมย
อ่ะบางอ่ะ
รักษาความปลอดภัย
อ่ะรักษาความปลอดภัยอ่ะให้มึงดูเลยผู้จัดการนะคำปรึกษารักษาความปลอดภัยขี้ขโมย
อ่ะ เผื่อมึงจะรู้สถานที่
อ่ะ
เผื่อลี่จะรอดนะครับ
เอ๊ะธนาคารป่ะ
เผื่อลี่ เผื่อลี่เผื่อลี่
ธนาคารป่ะ
เผื่อลี่จะรอดนะครับ
แล้วแต่แล้วแต่จะตอบ
ตอบอะไร
ธนาคาร
ให้ตอบได้สองคำตอบ
ห้างสรรพสินค้าป่ะ
ผิดครับคำตอบที่ถูกคือธนาคารครับ ลี่โดนครับ
รีบด้วยไอ้แต่รีบด้วย
ไอ้เหี้ยกูแค่พูดแบบเกินๆอ่านไม่เฉยๆคิดมันคือคิดในใจอะว่าไอ้เหี้ยเออห้างสรรพสินค้าป่ะวะอะไรประมาณเนี้ย
ไม่อันเนี้ย
รีบด้วย
มันมีหลายอย่างนะเว้ยแบบห้างก็ได้
โอ้ยแต่อย่างนี้เรียกหาพวกนี่หว่า
ไอ้สัตว์นี่กูก็ตอบถูกแต่ธนาคารแล้วกูก็พูดอยู่ธนาคารป่ะ
ไม่ แต่มันได้
คิดดังไปหน่อยคิดดังไปหน่อย
แต่ไม่อย่าคิดดังดิ
ไอ้เหี้ยกูก็เกิดเหมือนธนาคารคำแรกอะ
อ่ะ บางคิดว่ามันจะตอบอะไรแล้วว่าตอนแรกที่มันไม่เอาธนาคารแล้วอะคิดว่ามันจะตอบสถานีตำรวจ
อ๋อ
อืม
ไม่ได้
เนี่ยทำให้กูไข้เขวกูเลยกูเลยถึงมามามาเป็นห้างเนี่ย
เหมือนพวกไอ้แจ๊สอะไรนั่นน่ะ
โอเคเออจบไปแล้วแล้วสามเกมแล้วตอนนี้นี่ วี สองลี่หนึ่งถ้าลี่สองเท่าเนี่ยเราก็จะกินกันสองคน
จบเลยแล้วก็จบเลยนะ
เจอเกมที่สี่ครับ
เกมที่สี่แล้ว
เกมที่สี่ละ
เริ่ม
เกมเนี้ยถ้าผิดอ่ะสองคนเลยนะ
เปรี้ยวปากเลยกู
เอาว่าเคยไปกับฉันไหม
ไม่เคย
ไอวีมันมีหน้าที่ทำอะไรในนี้
ว้ายลืมดู ลืมดู
เช็ค
เคยลืมดู ลืมดู อะไรเดี๋ยวดูให้ก็ได้ก็ลืมดูก็คืออะไรโอ้โห
อะไรลืมดู
ผมมาหน้าที่ประจำเลย จัดการในสถานที่นั้นนะ จัดการเหมือนเดิมอ่ะชอบถ้าได้ตำแหน่งใหญ่ขำคุยเลย
จัดการเนี่ยอะไร
จัดการจัดการไงผู้จัดการนะพูดตรงๆเลยผู้จัดการอ่ะให้สปายมันรู้ไปเลย
รับนา รับนาเองยังไม่เคยไปกับบังใช่ปะ
เคย
ไอลี่เคยไปกับป่าบ้านที่นั่นอ่ะ
อืมไม่เคย
ไอ้วะมึงเคยซ้อนมอไซค์กูไปที่นี่ปะ
ไม่เคย
แล้วบังเคยนั่งรถไฟไปกับฉันนะ
ไม่เคย
อืมไอ้สัตว์ย้ำ
นาไปมาล่าสุดเมื่อไหร่
ฉันไปมาล่าสุดฉันจำไม่ได้
เอ่อไอลี่
ครับ
เอ็งมีหน้าที่ทำอะไรในนั้น
เป็นหัวหน้า
โอ้โห
หัวหน้า
ใหญ่อยู่อะก็ใหญ่อยู่อะ
ใหญ่วะ ใหญ่วะ
หัวหน้า
ไอ้นี่ยาวแล้วยังใหญ่อีก
หัวหน้าสักอย่างหนึ่ง
บังต๊อบเคยไปกับไอลี่ปะ
ไม่เคย
อันนี้แม่งยากว่ะตึงจัด
บีมเงินเนี่ยเดี๋ยวเย็นมัน
เดี๋ยวถามให้พี่ก่อน
รับนามีหน้าที่ทำอะไรในนั้น
เออ รอบรอบ
บางวัดบางแบบว่าเอาแค่เคยหรือไม่เคยไปดีกว่า อย่าคิดนานดิ
อะไรวะมึงยังไม่ถามอะไรกูเลย
ก็เมื่อกี้มันถามไงว่ามึงเคยหรือไม่เคยไป
เคยหรือไม่เคยไปดีกว่า
อ๋อไม่เคยเออกูว่างงเอาเคยหรือไม่เคยกูว่ายังไอ้สัตว์ยังไม่ถามอะไรกูเลย
ไอลี่ถ้ามีโอกาสอยากไปปะ
ไม่เลยแหละ
ไม่ใช่ทางเหรอ อ่าถ้าถ้า
ปวดแตก
วีเคยคิดจะแวะไปปะ
ไม่ใช่ทางเหมือนกัน แล้วนะ แล้วนะว่าบางนนท์เคยไปปะ
น่าจะเคยแบบว่า ไม่ได้ไป เองอะ
อ๋อเออ
อ๋อ
ถ้าเขาไปไหนก็ไม่น่าไปเองหรืออะไรนะ
ยาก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  เอ่อไอ้วัด ถ้ามีโอกาส มึง อยาก อยากไปเตะบอลกับกูป่ะ
ไม่ยาก
รับนาสถานที่เนี้ยถ้าสมมติ สมมติว่ามีโอกาสใช่ป่ะถ้าต้องมีถ้าต้องไปคิดว่าโอกาสถ้าจะต้องไปกับใครมากที่สุด
ถ้า ไปกับที่บ้าน มากที่สุด
อ่าถือว่า ถือว่าตอบได้ดี ให้คนอีกคำถามถามใครก็ได้
คนละหนึ่งคำถาม
เพราะคำถามเรื่องจะรับนาเลย
อ่ะเลยไล่คน
ให้สปายจะได้ถามจะได้เปิดสปายได้ข้อมูลเพิ่ม
อืม
เคยผ่านไหม
ไม่เคยเลยดีกว่า ต้องตอบแล้วกัน
<laughs> ไล่เลย
บังคิดว่าสถานที่นี้เหมาะกับบังปะ
ไม่เหมาะ
อ่าบังถามต่อ
ไม่ใช่ทาง
เอ่อไอลี่เอ็งอยากไปกับบังปะ
ไม่ยากครับ
นี่สถานที่นี้นี่ไม่ใช่ทางสักคนเลยนะ
มึงว่าอยากไปกับหนูปะล่ะ
เราไปมาล่าสุดเมื่อไหร่
ไปมาล่าสุดเมื่อไหร่
ปัดข้ามด้วย
ไม่เคยบอกว่าไม่เคยไป
เคจบเกมนะ หัวโคตรเครียดเลยกูบอกเลยมาต่อไปเราก็สงสัยใครที่สุด ชี้พร้อมกัน
อ่ะมีใครในหัว
หนึ่ง สองสามปึ้ง
มอบอะ
ใช่ไหม
โอ้
มอบอะ
สถานที่
รู้สึกพลาดตั้งแต่บอกเคยไปของตอบอะ
อะไรรู้แล้วเหรอที่ไหน
เออแบบว่า
ไม่
แบบว่าคือแบบไอ้เหี้ยไม่อยากไม่เคยไปกันหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย
อ่าทุกคนไม่เคยไปเลย
เออใช่ป่ะ
คือแล้วคำถามแรกเลยอะแบบ
นะ
ไม่
ไอ้เหี้ย
กูชอบแต่แล้ว อยากไปกับที่บ้านไอ้สัตว์
อ่ะ
ปลาเขาเข้าซะแล้ว
เป็นเวลาคิด
กูว่าคุก
นั่นไงว่าแล้วว่านะเราคิดว่าคุก
คำตอบ
จริงๆ
สุสานเหรอ
เพราะว่าไม่เหมาะไม่เหมาะกับใครเลยใช่ป่ะ
คือ
คำตอบคือครับ
บ่อนคาสิโน
อ่าตอนนี้เหลืออีกคนหนึ่งถ้าอีกคนหนึ่งฆ่าเลยท็อปโดนไอไอวีก็กินเลยแต่ตอนนี้
อ่ะ
เออเดียว
เพราะไม่ตอบ
ไอ้ท่านนี้ฉันเป็น spy แล้วฉันตอบสถานที่ถูกให้
อ๋อจบเลย
ที่เนี่ย
อ๋อก็
ถ้าบางสองคน ผิด
อืม
โดนเหมือนกันนะเป็นหนึ่ง
ไม่เกี่ยว
เองก็ต้องโดนเพราะเองเยอะกว่า
โดนกระฉันโดนกระฉัน
ไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วตั้งแต่ธนาคาร
ไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยวขี้โกง
แล้วไอ้สัตว์
เออเพราะเองโดนคนเดียวอ่ะ
ฉันไอ้บอกตรงฉันไม่ชอบ airtime
ไม่
มาเกมต่อไปเกมสุดท้าย อย่างน้อยก็ไม่โดนคนเดียวหรอกวะ
มึงกดยังไว้วี
กดแล้วหรือแค่มึงกดดูกัน
ไอบี ไปมาล่าสุดเมื่อไหร่
เมื่อวันซืนเลย
เมื่อวานซืนเลยเหรอ
วันซืนเลยกูอะ
เอ่อ
ไปคนเดียวด้วยไม่ต้องถาม
มึงตอบแล้วบังไปมาล่าสุดเมื่อไหร่วะ
เมื่อวันซืนเหมือนกัน
อ๋อผมไปวันเดียวกันด้วยเลย
คำตอบเดียวกัน
บังวะ บังไปมาล่าสุดเมื่อไหร่
กูหลายวันแล้ว
อ๋อ
เมื่อวานซืน
ไอลี่เคยไปคนเดียวปะ
ไม่เคย
ไอลี่ถ้าเองไปกับบังอ่ะเองต้องใช้ตังค์ปะ
ไม่ต้องครับ
แม่ซัดท่าชัดคำซะด้วย บังวาด ถ้าบังไปกับที่บ้านบังอ่ะบังต้องใช้ตังค์ปะ
ใช้ดิ
ใช้ด้วยเหรอ
บังตอบ
ไอ้เรียกเรียกยาวนี่
บังไปสถานที่เนี้ยบังใช้เวลานานปะ
แป๊บเดียวไปแป๊บเดียวแล้วก็ออก
รับนะ ไปสถานที่เนี้ยเคยแบบว่า ช่วยตัวเองปะช่วยตัวเองปะ
ช่วยตัวเองป่ะ
ไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้
ไม่ใช่มันจะช่วยตัวเองที่หมายถึงว่า
อ๋อ อ่าอ่าเข้าใจเอาเป็นว่าเข้าใจ
อ่า
คือมันได้เคยเคย
เออเคยเคย
เออ
เคยช่วยตัวเอง
อะไร
หมายถึงอ่าทำเองอะไรประมาณนี้
อ่า มันไม่ดีอ่ะ คำพูดมันไม่ดี
แก้แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้วะ
ก็บอก
เอางี้ดีกว่าเรามาเริ่มที่บทบาทกันบ้าง
บังคับแล้วพวก
บังต๊อบบังบทบาทอะไร
บทบาทอะไร
นาทีสุดท้ายแล้วนะ
บทบาทใช้ตังค์
เดี๋ยวนั้นที่
กูไปกูก็ได้ ผู้จัดการ เนี่ยกูได้แต่ตำแหน่งใหญ่วะบทบาทอะไรที่นี่
เจ้าของ
โอ้โห
โอ้
ใหญ่ใหญ่
กู
วายกว่า
ใหญ่ว่ะ
กูบทบาทดีมาสองอันแล้ว
ใหญ่กว่า
บังวัดบทบาทอะไร
ใช้บริการ
ไอ้นาวมึงอะ
ผู้ดูแลกิจการ
บางไปที่เนี่ยเสียตังค์หลักสองหรือสามร้อย
อันดับสอง
สอง
ถามเลย
เอออันนี้ถือว่ายากนะแต่ก็คิดว่ามีในใจอยู่แล้วเหมือนกัน
เออ อ่ะมันก็มี มันก็มีแหละ
เออมีมีในใจแล้วเหมือนกัน
เอบี มึงว่ามันคิดเหมือนกูปะ
พวกกูใช่ แต่ว่ากูถามว่าได้มึงวัด
อืม
<laughs> ไหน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 ยิ้มยิ้มให้กล้อง บังวัด บังไปกับฉันล่าสุดนานยัง
เดือนที่แล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วใครวะกูโดนแน่เลยโอเค
เหมือนเหมือนเหมือนกับตอนเนี้ยสปายรู้ตัว
ใช่ อ่ะรู้ว่าที่ไหน
เออ
แต่ฉันไม่รู้หรอกอย่ารู้เลยขอร้อง
ว่ารู้
มาหาสปายมา
เรากำลังจะได้คนกินน้ำมะนาวแล้วนะ
เช็ดปากก่อนเปล่า
สามสองหนึ่งสองสาม วายใช่สบายวะ
เออ
ใช่
อ่าแล้วรู้ป่าวว่าที่ไหน
หน้าปั๊มน้ำมัน
โอ้
อ่าถูก
เรียบร้อย
กูโด น
สรุปนะครับก็คือเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ รอบนี้
กูบอกแล้วมึงน่าจะเปรี้ยวปาก
ไอ้ยี่วีแดกมาดาวแล้วกูดูทรงแล้ว
เหลือเกมเดียวนะ
เก่งก็เปรี้ยวแล้วเก่งก็เปรี้ยวแล้ว
อืมแค่ก็เปรี้ยวแล้ว
นี่คือบทลงโทษของผู้แพ้นะครับ มา
นี่มานี่นี่มึงอะมานี่
ฮะ
นี่
โอ้โห
เอาปากดิ ต่อเลย
acting acting acting
หม่อมน้อย
โอ้
ไปไป
หม่อมน้อย
เริ่มตาดิ หมดแล้วใช่ปะ
ไปมีอีกมีอีกเลี้ยงไปเลย
โอ้ ฝากไว้ก่อน
โอ้ไม่ acting เลย
เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต่อต่อเนื่องต่อเนื่อง
เห็น เมื่อกี้ ไปจิ้มเครื่องปรุงอะไรมา เออขอให้เป็น
กูบอกแล้ว
ขอให้เป็นน้ำปลาแล้วกัน
น้ำมันปะวะ
หลังอะอย่าห้าว
โอ้โห อุ๊ย
เออ
ได้หวานไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยได้ผสมเนี่ย
เฮ้ยแกนึงไอ้นะ
อะไรกันหนึ่งบังฝากหน่อยบังฝากหน่อยเร็วบังฝากหน่อย
เอาข้าวหลามได้ปะ
ไม่ได้ อ่าต่อ
ห้ามกินครับห้ามกิน
เฮ้ยแม่แม่
อ๋อ
เป็นไง
เอ้ยแต่แต่จริงๆป่ะพอโหแป๊บนึงพอพอลูกสองลูกสามอ่ะ
ชิน
มันลิ้นมันชาไม่ได้ชิน แต่มันมาเปรี้ยวลูกสุดท้าย
เรากินน้ำหน่อย
ก็ถือว่า คลิปหน้าเอาคืนนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับ มะนาวเสียงจะได้หายแหบสักที
น่าจะยากเหรอ
เป็นโลอ่ะ
โอเคครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ทุยถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้
อ่ะ
ไปก่อนสวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วกูไปฉันชอบความเร็วตรง
I've ever been. Higher than heaven sits. Roll up my weed and think about my exes and jealousness. How to stay current and relevant.